คนวันนี้เป็นวันหยุดของเราวันอาทิตย์ เราเลยทำข้าวครัวทำมาม่าให้น้องๆกิน วิธีทำง่ายมาก ส่วนตัวเราใช้ซือดะรสต้มยำกุ้ง เพราะเวลาเราต้มมันจัดจ้านรสชาติอร่อยมากเลยค่ะ วิธีทำง่ายมากเลย แค่เข้าครัวค่ะ แล้วก็ต้มน้ำ เรารอประมาณสัก 5 นาที 10 นาทีค่ะ เส้นนุ่มแล้วนะคะ เราก็เทน้ำทิ้งค่ะ แล้วก็เข้ากระทะใส่น้ำมัน แล้วก็ปรุงรสค่ะ ส่วนตัวเราใช้ผงของมันนะคะ แล้วเราก็มีอะไรก็ใส่เข้าไปค่ะ เช่นไส้กรอกผักนะคะ นี่ค่ะผัก อร่อยมากเลยค่ะ พอผัดเสร็จนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ใครมีอะไรก็ใส่ได้เลยค่ะ มาตกแต่งให้มันดูน่ากิน ทุกคนก็ทำได้ค่ะ ง่ายมากเลย ขนาดเราอายุแค่ 11 ขวบเรายังทำได้เลย ง่ายมากเลยค่ะ แถมอร่อยด้วย อย่าลืมนะคะรสนี้ นี่ค่ะ เป็นรสต้มยำกุ้งนะคะ มีตาฮาลาลด้วย ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามพวกเราค่ะ ใครอยากให้เราทำอะไรกินอะไรนะคะ เม้นมาได้เลย ฝากกดติดตามด้วยนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ขอไปกินก่อนนะคะ อร่อยเกิน อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย